ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ใกล้แสงจะใกล้จะหมดแล้วครับ วันนี้ก็มาดู สภาพทั่วๆไปฮะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง นาปังรอบแรกครับ ส่วนใหญ่ก็จะหว่านไปหมดแล้วนะเพราะว่า เกี่ยวสิงหา เกี่ยวสิงหา กันยา ตุลา ก็จะเริ่มทำ ทำนาปังรอบสุดท้ายแล้วก็จะมาเกี่ยวปลายปีช่วงเดือน เอ่อ เดือนพฤศจิกาธันวาครับ ส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ นาปังรอบแรก เพราะว่าถ้าเราทำช่วงนี้มันก็จะไปเกี่ยวก่อนสงกรานต์ครับ แต่เราทำลาไปกว่านี้เราก็จะไปเกี่ยว ตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งมันก็เป็นวันหยุดยาวนะฮะใครก็ อยากกินอยากเที่ยว <laughs> ต้อนรับขับสู้กับบรรดาญาติญาติที่จะมาจาก ตามที่ต่างๆวันรวมญาติก็คือ ช่วงเดือนเมษาฮะ เหมือนเดิมฮะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนี่แหละครับ <laughs> ตาริมนานี่มามาทีไรนี่ พระแม่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก <laughs> ประมาณนั้นครับนี่ก็พาเดินมาตาม ถนนซึ่งทุ่งนี้เรียกว่าทุ่งตาเล็กครับทุ่งตาเล็ก ทุ่งตาเล็กก็คือเมื่อก่อน แถบนี้ตาเล็กมีที่มากที่สุด <laughs> ถนนหนทางเวลาผ่านนี่ ถ้าบอกว่ามาจากตรงไหนแล้วมาจากตรงนั้นตรงนี้ไม่รู้บอกอ๋อมาจากนาตาเล็กทุ่งตาเล็กเลยเขาก็ ขนานนามพูดตามๆกันนี่จะเป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งซึ่งสามารถเก็บกินได้ฮะแล้วก็ ปูปลาก็ถ้ามีน้ำก็มันจะมีตัวปลาเหมือนกันครับ แต่ก็อย่างว่านะฮะ ช่วงน้ำแห้งก็เก็บพอเก็บกินได้ผักบุ้งจะฟื้นช่วง ช่วงที่มีน้ำไม่ค่อยมีฮะแต่ถ้ามีน้ำเมื่อไหร่ผักบุ้งก็จะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายฮะเพราะว่า น้ำที่จะไหลมาก็จะเป็นน้ำอย่างว่านะเจือ สารเจือปนยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าว่ากันไปครับ นี่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนเส้นหลักมันจะมี สายไฟฟ้าแล้วก็มีรถวิ่งอยู่ตรงนู้นครับผม ถนนเส้นนี้ก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านชาวช่องก็ เอาไว้ใช้สัญจร เข้านาเข้าไร่ว่ากันไปครับ ป่าลักษณะนี้ฮะป่าปักข้าวช่วงช่วงนี้นะหน้านี้ ส่วนใหญ่พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว พวกหนูนาหนูนาหนูพุก พวก หนูนี่จะเยอะส่วนใหญ่ก็จะดักหนูดักหนูดัก เอ่อเมื่อก่อนผมก็ หลังเก็บเกี่ยวช่วงนี้ผมก็จะไปหาดักหนูนอนกลางไร่กลางนา นี่ก็เอาไว้ทอยน้ำ เอาไว้ทอยน้ำเอ่อ ออกจากนาข้าวเพราะว่าเราหว่านไป ถ้าน้ำเยอะมันก็จะท่วมข้าว แต่ตอนแต่ตอนนี้ก็คงน่าจะเป็นการดูดน้ำในคลองใส่นาเพราะว่าข้าวโตแล้วอัดน้ำได้แล้วถ้าเราอัดน้ำได้นะข้าวต้นสูงขนาดนี้ถ้าเราอัดน้ำได้นี่ เอ่อเราก็จะสามารถควบคุมหญ้าได้ฮะ แล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้ฮะนี่ฮะนี่ก็เป็นคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่ไหลไป นี่ก็เป็นต้องขึ้นคะน้าใหม่ทุกครั้งนะครับ ขึ้นคะน้าใหม่ทุกครั้ง ชาวนาก็บางทีก็มานอนเฝ้าเครื่องเอา มีเครื่องทอยน้ำเป็นระยะระยะ ส่วนใหญ่พอเสาไฟฟ้าเข้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำบ่อไฟฟ้ากันครับบ่อไฟฟ้า ก็หน้านี้เป็นหน้าที่เราจะต้องวิ่งคันนาใหม่ครับปั้นคันนาใหม่ โดยใช้รถไถปั้นนะถ้าเราใช้คนปั้นไม่ได้มันไม่ได้นะฮะ มันหมดยุคหมดสมัยต้องใช้รถไถเล็ก นี่ก็คือต้นยูคานะจะสังเกตว่ารากยูคานี่จะติดคลองน้ำไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะว่าพอเราพอเรามีน้ำเนี่ยเราสูบน้ำมีน้ำในคลองผักบุ้งจะตายฮะ ดูนะ ผักบุ้งแย่เลยฮะ เพราะว่า อย่างว่าฮะยาฆ่าหญ้าพาราคงพาราควอตอะไรมีแต่อะไร เอ่อ เอ่อยาฆ่าหญ้าต่างๆนานาไกลกระทรวงการเกษตร พอเราใช้ในนาในไร่มันก็สะสม พอเราระบายน้ำลงคลองยาพวกนั้นก็ลงคลองมาด้วยครับ นี่ก็เพิ่งจะ หว่านข้าวได้สิบกว่าวันสิบกว่าวัน เดี๋ยวอีกสักประมาณห้าวันนี้คงใส่ <laughs> สงสัยจะรีบอัดน้ำแล้วฮะอัดน้ำอัดน้ำในที่นี้ก็เป็นศัพท์ของ ชาวบ้านนะฮะก็คือสูบน้ำ ใส่ในนาให้เต็ม เต็มจนเห็นแค่ยอดข้าว หลังจากนั้นข้าวจะไม่เป็นไร <laughs> ข้าวโดนแสง แต่ว่าหญ้าซึ่งกำลังจะรอ งอกปีกขึ้นมาพอน้ำท่วม มันก็ตาย <laughs> มันก็ตาย ก็เป็นเทคนิคการทำนา ก็ตั้งแต่มีการทำข้าวนาปังก็ใช้ลักษณะนี้เป็นต้นเป็นต้นมาเรื่อยๆมา เนี่ยถนนถนนสีแดงนะแถบนี้ ไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเข้ากล้องป่ะ เป็นเสียงเครื่องฉีดยาเครื่องฉีดยา แล้วก็ นั่นแหละฮะแต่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  น่าถ้าฉีดตอนเย็นนี่ก็น่าจะเป็นยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลง ทำนาไม่พร้อมกันฮะแถบนี้ทำนาไม่พร้อมกัน <coughs> บอกว่านาปัง ก็ให้น่าเสียดายช่วงนี้นี่นายทุนเข้ามากว้าน ซื้อที่ซื้อทาง แล้วก็ ทำฟาร์ม ทำให้เรา สูญเสียพื้นที่นาที่ไร่ไปครับ เพราะว่าถ้าเป็นนาเป็นไร่มันก็จะทำ ทำมาหากินเพาะปลูกไปได้เป็นชั่วอายุคนนะเออแต่ถ้าเราขายให้โรงงานอุตสาหกรรมสุดท้ายวันนี้ไม่มีปัญหาแต่สิบปีข้างหน้าไม่แน่ครับอะไรบ้างล่ะครับที่มันมากกว่าความเจริญอะไรบ้างล่ะครับที่มันมาที่จะก่อเป็นมลพิษ เอ่อเกี่ยวกับ สะสมในชุมชนเราฮะ ไม่ว่าจะสารเจือปนอากาศเสียน้ำเสีย เออ หลายๆอย่างสารพัดนี่ข้าว ล้อเกี่ยวฮะ ไม่พรุ่งนี้ก็วันลืนก็น่าจะเกี่ยวได้นะเพราะว่า เอ่อ ข้าวเหลืองแล้วฮะเหลืองแล้ว เกี่ยวได้แล้วครับ ถ้าไม่เกี่ยวนี่มันก็มีผู้เก็บเกี่ยวอะผู้รับเหมาคือหนูนาครับ <laughs> ดักไม่ทันนี่หนูนากินหมดนะแล้วก็อย่างพวกนกอะพวกนกกระจอกนกกระจาบ นกกระจอกนกกระจาบก็จะ มากินกันแล้วงานนี้ นี่ครับข้าว นี่ฮะเห็นขุยหนูไหมครับเนี่ยฮะนี่ฮะขุยหนูอะถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยนี่นี่รูหนูครับ ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวข้าว หนูก็จะกินฮะ จะกินข้าวนี่เลยฮะ สภาพนี่นี่รูหนูนะครับเนี่ย นี่ขุยหนูฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยนี่ใช่ทั้งนั้นเลยฮะ นี่ก็ใช่ครับเนี่ยเนี่ยรูหนูนะฮะนี่ขุยหนูเนี่ยขุย ใช่ทั้งนั้นเลยฮะนี่นี่ แล้วป่านี้ทั้งป่าก็จะเป็นอาหารอโนชาของหนูครับถ้า ถ้าไม่มาเกี่ยวทันที นี่เกี่ยวได้แล้วนะครับเนี่ย รวงรวง รวงข้าว นี่ก็เย็นแล้วนะครับ ก็ได้ โอ้ <laughs> ได้บรรยากาศดีจริงๆครับ แสงก็จะหมดแหละแต่เดี๋ยวเราชดเชยแสงได้ครับ วันนี้ก็พามาดูนาดูไร่ ก็ช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้เองครับ ต้องเร่งผลผลิตต้องรีบทำรีบทำการเพาะปลูก มี หน้าที่รับผิดชอบอะไรก็ต้องรีบทำกันเถอะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ